เพิ่นหากะมาน้ำไว้ เพราะว่าตั้งแต่เอามามื้อนั้นทันได้มีเวลามาเลยไผก็ได้ ยังแต่โบกเนาะ มีแต่เพิ่นสิเทพื้นแล้วเพิ่นก็โบกบัด อื้อหือ หลายๆ
น้ำลายไหลแหละพี่น้องแซ่บๆตำหมากแตง
มา โดยสวัสดีสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยยังทันได้ไปทางใดมื้อนี้ ยังอยู่ที่เฮือนลุงพามีพี่แหละ มาอัปเดตเพิ่นก่อเฮือนว่าไปฮอดไสแล้ว เพราะว่ากลางเว็นน่ะบ่ได้สู่อยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่ไปเวียกทางอื่น เมื่อเวียกอยู่ทางเฮือนแน่ กลางเว็นก็เลยบ่ได้อยู่เนาะ จักเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้ว มาบาดนี้รถป๊าดก่อเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังแต่ทางห้องครัวทางในเนาะทันได้ก่อ เพราะว่าเพิ่นหากะมาน้ำ มาพื้นแล้วเพิ่นจั่งสิก่อจั่งสิเทพื้น มามื้อนี้พี่น้อง ก่อแล้วเบิดแล้ว ป๊าดต้องงามคักอีหลี สร้างมันฝีมือขนาด ก่อแบบเรียบกริบเลย ทางในหากะมาน้ำ ห้องครัว เออ ยังข้างนี้เนาะเพิ่นหากะเทคาน ยังน้อยหนึ่ง เพิ่นก่อมื้อนี้คือสิแล้วแต่คาบเช้าพี้แหละ เพิ่นหากะมาน้ำไว้ เพราะว่าตั้งแต่เอามามื้อนั้นทันได้มีเวลามาเลยไผก็ได้ คาเวียกไปกะ ทางหน้านี่คือสิมื้ออื่นเพิ่นสิได้ปูพื้นเดะ เพราะว่าเพิ่นมาเบิ่งแล้วแบบทันได้ปรับระดับพื้นมัน วงกบใหญ่ขึ้นแล้ว ทางเข้าเรือนพี่น้อง ลายมังกร บานใหญ่ งามอีหลี เบิ่งห้องทางใน ป๊าดตะกอและบล็อกแก้วเพิ่นติดแนวนี้เด้อพี่น้อง แถวละหกก้อน สุดละหกก้อน ซึ่งวงกบ มีแต่ถ้าเพิ่นโบก ถ้าเพิ่นเทพื้น แล้วเพิ่นจั่งสิได้เข้าวงกบ เข้าบานประตู เพราะว่าตากให้มันแห้งก่อน ป๊าดแต่ห้องนอนนี่เนาะ ก่อแล้วเบิดแล้วมาทางนี้ มามื้อนี้แล้วเบิดแล้ว ยังแต่โบกเนาะ มีแต่เพิ่นสิเทพื้นแล้วเพิ่นก็โบกบัด คักอีหลี มามื้อก่อนสองมื้อคืนหลัง ยังอยู่ลุ่มพี้ มามื้อนี้แล้วเบิดแล้ว บ่ได้สู้ได้อยู่เพราะว่าได้ออกไปแต่เช้ามื้อใดก็ได้ มื้อนี้ได้อยู่ไปซอยแหน่จั่งได้ออกก็เลยได้โอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อืม ครับต่อเบิ่งมุมไกลเบิ่งดู เป็นแนวใดป๊าดพี่น้อง แนมไกลให้งาม
หมักแตงให้กินเหรอ
ป๊าให้ตำบักแตง
จ้างมันตาม
อ่าตำได้ หากันนึ่งข้าวแล้วพี่น้อง อืมงามคักอีหลีแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ยังแต่เทพื้น แล้วก็โบกแล้วก็สาบ แล้วก็ขับบาน แล้วก็ทาสีก็สำเร็จ มันเฮ็ดไวอีหลี ยังแต่ทางด้านหลังทางเรือนครัวหน่อยหนึ่งเนาะ ที่เพิ่นทันได้ก่อก็คือสิแล้วมื้อนี้แหละ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง มีแต่ว่าสิไปโชว์ฝีมือตำหมักแตงให้น้องราตรีก่อน อ่าตำหมักแตงพี่น้องบาดนี้ รุ่นบ่ได้ซอยกาบเด้ ซอยกาบแล้วมันเหลวเด้
บ่เอากาบออกบ่
บ่มันเหลว
<laughs>
เอาแบบมีกาบนำ
แซ่ บๆเนาะพี่น้องเด้ตำหมักแตงบ่ได้กินโดนแล้วอยากกิน
ตำหมักแตงตอนใหญ่ได้
เพิ่นตำนั่นแซ่บเนาะเราเลยให้เพิ่นตำ
<laughs> จักแซ่บบ่แซ่บแล้ว
โชว์โชว์ฝีมือตำหมักแตง
แซ่บอยู่บ่ล่ะ
กินกับอันจามพี่น้องมีจามกินเอามันบ่ออกบาดนี้ นี่
มันสิแซ่บกว่านั่นเด้
หึ
กว่าตอนน้อยๆแล้วเหลวนั่นน่ะ
แม่นบ่
แม่นแบบเราเอากาบออกแล้วก็ซอยตอนน้อยๆบางๆเหลวๆนะมันจักมันเป็นจั่งใด
แบบนี้นะกรอบดี
มันมันแบบบ่กรอบ
มานั่งกินอยู่ทางพี้เลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ บรรยากาศ
เพิ่นอยู่ร้านแฮ่งคักแล้วลางเทื่อฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ผักครับซอยเลยมันตอนบักใหญ่
แม่น อืมบรรยากาศให้เนาะนั่งกินข้าวอยู่นี่เลยตำหมากแตงกินกับจาม จามหัวใจ
สองบาทนี่ก็
จามเอ็น
ไอ้หมากเดียวนี่ก็กินบ่เบิดแล้ว
แม่นหลายอยู่เนาะอื้อเพิ่นมาเฮ็ดเวียกแล้วเดะหั้นเพื่อเพิ่นมาเนาะโดนไกลเติบ
อืม
ผักตอนใหญ่ๆเลยเพิ่นว่า อืม
ถ้าเบิ่งเอาที่รสชาติเอา
นี่ เพิ่นก็เริ่มมาเฮ็ดเวียกพี่น้องมื้อนี้ก็มาคือเก่าเนาะเพราะว่า แยกกันไปเฮ็ดหั้นแหละเพิ่นก็ คือสิเฮ็ดทางในแหละบัดนี้เนาะ ทางนอกก็
เออก่อข้างหลัง
เออ เฮ็ดทางในก่อน หน่วยหนึ่งก็หลายหลาย
หลายแล้วขกอันนี้พอดีเต็ม น้อยๆหน่วยบักใหญ่
เอาเอาครกน้อยมาตำ
จักจักพันเนาะซื้อสองหน่วย
กินข้าวแล้วบ่ เออสิตำหมักแตง
กินข้าว
ตำหมักแตงกินข้าวเช้าสวยเลยเด้ นี่เพิ่นสิมา ใส่ผงนัวพี่น้องบัดนี้ สิตำแล้วบัดนี้เนาะ
มันจัง
หมักเผ็ดก็ใส่สองหน่วยน้อยๆพี่น้องแนมบ่เห็น
มันมันมันเผ็ดเด้
มันสิเผ็ดโพดเนาะ
มันแต่ว่าตำแล้วจึงซิมอีก
แม่นกะปิได้ใส่ตำหลังบ่
ใส่ตำหลังก็ได้ มันเอาหมักแตงใส่ก่อนก็ได้
น้ำตาล
น้ำตาลนี่เนาะ เออ สิหวานเกิน
ตามใจ ตามใจมักเลยพี่น้องไอ้ตอนก็ได้ <laughs> แซ่บได้แบบนี้ค่ะ มันมันหยำแบบคัก ใส่โลดแหละบ่เค็มดอก
ต้องหมักใส่กะปิได้ ต้องใส่กะปินำ
กะปิก็แซ่บ บักหุ่งก็ใส่
ปลาแดกเราเด้
เด้ ปลาแดกอันปลุกเด้อพี่น้อง
มันได้เค็มติน่ะ
บ่ บ่เค็มปลาแดกอันนี้นัว
เค็มมาใส่หลายเด้อบ่เค็ม
ใส่เลย เสียงเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะทางนั้นก็
อ่านี่ ตอนมาตอนมา
เอาหมักแตงลงบัดนี้
ยังอันหนึ่งเด้นี่
ยังหยัง
ยังส้ม
อืม เด้นี่ คือบ่ใส่ส้มก่อน ใส่ตามหลังบ่
กำลังแซ่เอามา
จะเอาหมักกันแตงลงแล้วบัดนี้เนาะ
นะ อ่าตัวเนาะเต็มขกหมากเดียว
ตอนใหญ่ๆเลยบ่
ล้นขก
<laughs> เต็มโคกตำบักแตงหน่อยเดียว
หมากเดียวนี่ เป็นหลายหมาก ล้นขกเลย
ได้อยู่เนาะ
นี่ไปสิครับ
ใครแต่ได้ ครกก็บ่ใหญ่ปานใดเอามาพอดีตำแจ่ว
อืมมาล้นขก
อย่าดอก
เป็นได้คือล้นอันนี้ ดูแห้งละ
อืม
อือฮึ หลายๆ
น้ำลายไหลเลยพี่น้องแซ่บๆตำหมากแตง
มา
พอบัดนี้ตักเลย
ตักใส่ใช้บัดนี้
เด้ จาน
นี่มา
ใส่ถ้วยก็ได้บ่ใส่กระยางก็ได้
อ่ะถ้วยก็ได้
เดี๋ยวสิล้น
อือฮึ
แซ่บเป็นแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ว้า กินข้าวพี่น้องบัดนี้
อ่าบัดนี้แล้ว
เรียบร้อย มาเด้อพี่น้องเด้อแล้วแล้วบัดนี้มาได้กินข้าวเด้อ
ไก่อะ
<laughs> มาได้โหลดกินข้าว
ข้าวเช้า
กินข้าวเช้าตำบักแตง อันนี้สิเป็นอันจามหัวใจแหละพี่น้องตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่ได้ แต่ว่าไปไปอุ่นมาแล้วเนาะ
ซิมด้วย ซิมด้วยตำแตง
แซ่บ
ซิมมัน
ให้ซีมเบิ่งก่อนเนาะ
สดเลย
สิเป็นอะไรวะ
เนี่ย
อืม อืม
แซ่บ
แซ่บ นัวคักเนาะ <laughs> พอดีแซ่บ
อืมมื้อหน้า
ว่าเพิ่นใส่อันกะปิแล้วก็ใส่อันปลาแดกนำแซ่บ
มื้อหน้าสิได้เฮ็ดให้กินอีกแล้วแบบนี้
แซ่บแท้ มาพี่น้อง
ผักมีอะไร ใน
อืม ว่าเผ็ดเองมันจากเป็นตำ
หน่อเพชรสองหมาก
พอดีแล้ว อยากกินอันนี้มันจังบ่เนี่ย นี่นี่
ข้าวก็หากันหนึ่งใหม่
กินข้าวอยู่พี่พี่น้องมันหนึ่งข้าวกินคือ
ต่างก็เริ่มเฮ็ดงาน
เนาะให้กินกับจอก อืม เพื่อนตัวนั้นก็ขึ้นโค้งอะเนาะ
อืม
ไอ้โหลดบ่เป็นคนเฮ็ด
แม่น
อืม
เอาแยกกัน
โอ้ย หวัดเด้
สองคนต่อหลัง
อืม
หวัดเป็นไอระบาด
ก็แบบ หยาบ
หาก็อุ่นมาใหม่ๆ
ตำหมากแตงพี่น้องแซ่บ เขาใส่หมักนาวเดี๋ยวมันแซ่บเนาะ
บ่มะขามแซ่บมะขามเปียกแซ่บกว่า
ใส่หมักนาวนะเฮ็ดให้มันแข็งแบบ แบบมันเป็นแบบแกรกๆเลย
รสชาติสิไปทางอื่น แต่มะแตงต้องมะขามอ่อน ใส่มะขามสุกครับ
แซ่บเนาะ เอาหนัง
แล้วจะไปอ่าน
ไม่กินเลย
อืมก่อน ได้แล้ว
คือลงไว้ลงเองบ่ บ่ได้เผ็ด ใส่ซองหน่วยของเผ็ดกะ มันกันมันเผ็ดโพด กินข้าวเช้าพี่น้อง ยังบ่ทันไปไส นึ่งข้าวกินเอง <laughs> เต็มติ๊บ แล้วกินตอนแลงนำเนาะข้าวย่างกะ เพราะว่าเราก็อยู่พี่เดะยามแลงกะ กินกับตำบักแตงแล้วก็มี จ้ำหัวใจพี่น้องเด้ หุ่นมากินกับบักแตงก็ตำหน่วยหนึ่ง หลายเติบเนาะ
มันยังเค็มคือว่า
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
มากไง เห็นว่าอิ่มบ่
อิ่ม
อืมอิ่มแฮง อิ่มแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ มีแต่ว่าสิขอตัวจบคลิปเนาะ
โดยเผ็ดบ่
เผ็ดอยู่
เผ็ดอยู่ <laughs> ใส่สองหน่วย
กินกินมา มันจั่งแซ่บเด้
โดย
โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเป็นใดก็ฝากรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็สบายด
โดย สบายดีี